สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ 90,000 บาท หรือเดี๋ยวมีอีกด้านหนึ่งก็เป็น100,000แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรม TOTS สุดท้ายนี้แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากหมดวันที่ 4 พฤศจิกาเนี่ย TS จะไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับ เพราะว่าทางเพจ FC ONLINE ได้ประกาศแล้วนะว่าหลังจากวันที่ 4 เนี่ยจะเป็น limited แล้วนะครับ limited ก็คือจะไม่สามารถหาได้จากการเปิดแพ็คหรือว่าการพวกแบบเปิดพวกเปิดหรือพวกแบบทำ quest ได้แล้วอย่างงี้ก็คือถ้าเปิดได้ก็คือต้องก่อนวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับโอเควันนี้ 90,000 บาทแล้วน้องบีนะครับขอบคุณมากครับจานที่ส่งมาให้ลุยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราเอากล่องนี้หมดเลยแล้วกันเนาะน่าจะเอาดูคุ้มสุดแล้วครับเดี๋ยวผมขอลองทีละ10ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้หน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามคลิปให้หน่อยแล้วทีละ10ก็ดูตั๋วออกอยู่แล้วเนี่ยขอลองหน่อย เอ้ยตั๋วออกง่ายเนี่ยผมว่าโอเค กด100เลย เฮ้ยตั๋วไม่ออกเลยว่ะทุกคน ตั๋วไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยตั๋วออกยากจังวะเอาดีๆ ใบเดียวเองเหรอ เฮ้ยทำไมตั๋วออกยากจังอ่ะทุกคน เอาดีๆผมว่าการ์ดเยอะอยู่นะเหรอไอ้การ์ดไม่ไหนพี่อยากได้ตั๋วเนี่ยทำไมตั๋วไม่ออกเลยวะงงว่ะทำไมตั๋วไม่ออกเลยอ่ะปรับ rate แล้วเหรอไอ้การ์ดออกเยอะพี่เข้าใจแต่ตั๋วเนี่ยไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยตั๋วไม่ออกเลยว่ะ tier 10ไม่ออกเลยวะเพื่อนๆมาทุกคน เปิดในเว็บเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็รับของนานนิดนึงมารับของเสร็จแล้วเพื่อนๆเงินเรามีอยู่2ล้านแล้วกันตีไปแล้วนะครับเงินมีอยู่2ล้านเงินน่าได้เยอะอยู่นะหรือน้อยวะผมไม่ชัวร์ว่ากิจมันได้เงินเยอะไหมอ่ะโอ้ยได้เยอะดิมีนี่ไงได้2ล้านเอ้ยได้ประมาณ500,000นะครับเปิดไปประมาณ 90,000 บาท นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดแล้วเพื่อนๆมาเราเคลียร์พื้นที่แล้วครับ เปิดใบไหนดีวะมันมีกี่ใบอ่ะมีอยู่12อุ้ยมี12ใบนะใบนี้ผมขอเปิด10ใบเลยแล้วกันเดี๋ยวผมขอเปิดให้มันเหลือเศษก่อนแล้วกันนะทุกคน สวัสดีนะครับสวัสดีครับ CU อ่ะ เยอรมัน ST บวก8ไหม มุลเลอร์ป่ะ มาริโอกูมเอ้ยแต่ได้บวก8ถือโอเคนะเอามาตีวงตีบวกได้อยู่ ใบนี้ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวกด10ใบเลยใบนี้ผมว่าไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น3 1เฮ้ย โอ้โหโกเฮียผมนึกว่าเน็ตเวทแต่เน็ตเวทไม่น่าอุ้ย เฮียบวก8แล้วทุกคนการ์ดออ่ะมือมาว่ะวันนี้เพื่อนๆเจี๊ยบเช็คมาว่ะหลุด rate มาเฉยเปิดรถเรือคุมครับโอ้โหบอลลงดอโอ้โหลูนี่ทำไมลูนี่ไม่มาบวก8อ่ะ ได้รอดมาเท่าไหร่ครับเฉลี่ย M เหรอเมื่อกี้ได้มา500,000 ล้านนะครับ เฮ้ย ใครวะ เอซิโตกับวันเดอร์ น่าจะเอซิโตโอ้โห เฮีย โรนัลโญ่บุกเปิด10ใบเลยแล้วกันทุกคนเพื่อนๆพี่ๆนะครับเปิด10ใบเลยเย้ย แมนยู2-1เหรอมีแชทบอกไปเลย10อัน สวัสดีครับ ใครเด็กผีมาคุยได้แล้วซียูวิ่งมาจังหวะนี้ฮอลแลนด์เฮ้ยกุลิตเหรอใครวะ โอ้โหบวก7โอ้โหเปิดปีเช็คได้ดีกว่าวะโอ้โหไอชี่โคมาแม่งไม่มาบวก8วะ จวนมาเตต้าครับยิงแฮตทริกด้วยนะล่าสุดโอ้โหเซ็งวะ5-8ครับทุกคน ได้ตัวอะไรวะเฮีย ลวดไม่คุ้มเลยนั่นดิเฮ้ย ใครวะบวก8บ้ามาติน โอเคเชี่ยวในกาดว่ะ ได้อยู่ได้อยู่บวก8ได้อยู่ขายออกอยู่เด็กปืนตินมาอยู่มาตินมาอยู่ ไง CU เว้ย อังกฤษ RW อีลังกาใครวะกิฟไว้ โอ้ฮาซาโรดอยผิดหมดเลยงดน้อยเปิดกิจถูกสุดคุ้มไหมครับได้อยู่นะมันมีหลายหลายราคานะครับมีถึงขั้น6อ่ะลองดูครับว่าขั้นไหนคุ้มอ่ะอันนี้ผมต้องบอกไม่ได้ต้องไปลอง สวัสดีครับสวัสดีครับ เดลูน อังกฤษ CDM ครับแมนซิตี้ครับ โควาใครอะจอห์นสโตนนะพี่หินจอห์นสโตนขอหลักแสนหน่อยได้ไหมการ์ดอย่างเงี้ย ได้ไหมอะขอแบบ ปีดีๆอะไรได้ไหมเนี่ย CU ก็ได้อะ เปลน นาโชป่ะใช่ไหมซาอุมันจะนาโชนะโอ้บวก6แต่ละตัวกูจะรู้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มากอครับ มาเหลือการ์ดไฮไลท์ทุกคน12ใบนะครับ12ใบเพื่อนๆใบนี้มาใบนี้ใบละ 10,000 บาทนะเพื่อนๆนะครับแบบว่าเฉลี่ยแบบว่าเนี่ยเนาะถ้าดวงดีก็อาจจะ 7-8 พันครับแต่ใบนี้เฉลี่ย 10,000 บาทก็ประมาณ 120,000อ่ะตีไปหมายถึงว่าถ้าตีไปเป็นแบบเฉลี่ยเนาะขอละลั่นเถอะว่าไอ้เหี้ยคนจะเกิดต้องเกิดที่ใบนี้แหละเนาะเพื่อนๆไปครับใบแรก เอาเว้ยเหี้ยบราซิล เอาเว้ยเทียสมาเว้ย ฮะ ใครวะ ใครอะฮิงกาปิเอเหรอ เชียเปาโลฮิงกาปิเอครับผมอย่างน้อยก็ full อาร์เซนอล full เลเวอร์ไม่รู้ขายออกไหมแต่คิดว่าขายออกตอนแรกผมคิดว่าไอ้ปาโชเว้ยวิลเลียมปาโชใช่ไหมปาโชผมไม่รู้ว่าชาตินี้ป่ะนะเปาปีแอร์เปาโลฮินกาปิเอครับผมเลเวอร์คูเซ่นส่งเข้าประกวดครับในการนี้นะครับมา ใบที่2นะใบแรกเราได้มาอีกาปิเอถือว่าผมโอเคนะดีกว่าได้แบบ กูราซี่หรือว่าแบบตัวถูกๆกันเนาะฮินกาปิเอรับดึงเหรอรับดึงเฉยจะรั่วอ่ะใบที่2ครับ โอ้โหไอคอนแมทมาทำไมวะเนี่ยกูจะรั่วเฮ้ย ด็อกบาร์ป่ะ แพงป่ะด็อกบาร์ 150,000เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมเอานะผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ โอเคอยู่โอเคอยู่ดีดีเย่ว่ะไอแมงสาบใช่ไหมฉายาเขานะครับไอที่แต่ TS มาหน่อยได้ไหมชาติเดียวกันครับกับปาโชไกเซโดใช่ไหมเพราะผมจำได้ว่าธงชาติมันใกล้กันแต่ผมกลัวข้อมูลผิดเนี่ยเลยแบบไม่ค่อยชัวร์ครับรับดึงเหรอครับโอ้โหจะรั่วรับดึงมา10 ใบสุดท้ายเพื่อนๆเว้ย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 เออ TS มา โอ้โหสวิตไอ้เหี้ยเอ้ย ใครวะซากาเลียเหรอ โอ้โหเดนนิสซากาเลียครับโอ้ยนอ แม่งตัวดีๆก็มีแม่งออกซากาเลียกูจะรู้อ่ะโอ้อยากได้ธงชาติดีๆอ่ะโอ้โหที่เริ่มแปลกๆแล้วขออนุญาตออกร้านนี้ก่อนนั้น แล้วไปเดี๋ยวเปิดจีเพอครับ แล้วเปิดจีเพอครับ แล้ว TS มาจังหวะนี้เยอรมัน โอ้โห FT โอ้เยอรมันแม่งมากองกลางกับกองหลังก็ได้เนี่ยแม่งมาอย่างเงี้ยผมก็อยากได้เว้ยราคามันถูกครับเนี่ยดูดิ70,000เนี่ย ไอ้เหี้ยเกลือจังวะเฮ้ย โอ้โหตัวนี้สองเท้านะตัวเนี้ยชื่ออ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะชื่อมันอ่านยากอ่ะ8 ใบสุดท้ายเพื่อนๆ80,000 บาทมันจะลั่นให้ผมปะวะเหี้ยเกมอ่ะ กาลีน่าลั่นให้หน่อยได้ไหมอ่ะไป เหี้ยมันยังไม่ลั่นให้กูจริงเหรอวะ TS มาเว้ย โอโซโลนี่ไอ้เหี้ยกูจะร่ำร้องจริงกันแน่มันได้แต่ตัวอย่างเงี้ยตัว70,000อ่ะเนี่ยแม่งมาตัวอย่างเงี้ยใครมันจะไปนี่วะใครมันจะไปเติมวะถามจริงเหอะเหี้ยทำไงวะทุกคนตอนเนี้ยลั่นใบที่4อ่ะคุณศิวกรเหรอโอ้ยเออลั่นหน่อยได้ไหมวะไป เทียส เอ้ย ใครวะ เอ้ยอาวาเลสว่ะ เคโยจูเลียนไว้เออเฮียมา 2-3 แสนให้กูเห็นหน่อยดิจูเลียนอัลบาเรสครับสองเท้าแล้วตัวเนี้ยฟูแมนซีแอตมาดริดอาร์เจนตินาครับตัวนี้ต้องมีครับสำหรับ3ฟูนี้ผมให้เลยว่าต้องมีเอานะตรงนี้เอานะได้อยู่นะตัวนี้รอดอยู่นะโอเค ผมอยากได้นะผมขอหลัก500,000 ล้านสักตัวหนึ่งเปรดี้ ไอพวกพลัง135ขึ้นเอาหมด เอาหมดเลย อยากได้อีซักอะอเล็กซานเดอร์อีซักอะไปนะทุกคนกดที่ดอเด็กครับอเล็กซานเดอร์อีซักครับ ไปครับอเล็กซานเดอร์อีซักครับกองหน้าสวีเดนมาหน่อย โอ้โหไอคอนแมทไอ้ห่าเอ้ย ใครวะเฮ้ยกาก้าเหรอ โอเค400,000 ล้านเฮียมาว่ะกาก้าว่ะขายออกป่าวะทุกคนโอเคกาก้ามาเอ้ยเอานะเอานะ เฮีย450,000มาไม่รู้ออกว่าอ่ะกาก้าเว้ยเอาเว้ยผีกาก้าเว้ยเฮียไปมาต่อเลยออกใช่ไหม ทุกคนใครดูไลฟ์อยู่ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะกดไลค์กดติดตามวิดีโอนี้ให้หน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆเยอรมันใครวะ CM ใครวะ เชียฟอร์เรนเวียดฟอร์เรนเวียดไม่รู้ออกเปล่าเอามาก่อน เด็กชายเวียดว่าเยอรมนี CM ว่ะ โอ้นึกว่าจาเมาเนาะเฮ้ยเอ้ยเด็กชายเวียดว่ะมีคนดักต่ำเหรอเอ้ยเวียดถ้ามีคนดักต่ำก็โอเคอยู่นะ กลางกาก้านอกกันอยู่เลยครับมีคนรับอยู่อ๋อเหรอฟรีลาดไม่เป็นไรเวียดอะไม่เป็นไรครับ0-10 ใบที่4ครับปะ4ใบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆนะครับขอคนละ1โป้งให้หน่อยแล้วกัน ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮียกูว่าแล้วแม่งมาตัวนี้มือทองมากอ่ะ ไอ้เฮียกูว่าแล้วมาตัวนี้ เก๊กซองเปอร์แรงเนี่ยกูว่าแล้ว ไม่ต้องมาตัวนี้นึกว่าเดมเบเล่คือผมแบบไม่ผมแบบว่าไม่นี่แล้วอะเลตองเปอร์แซงไอ้เปอร์แรงเนี่ยพี่จุ๊บไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวทุกอย่างไม่เกี่ยวพี่เป็นคนกลางน้องสับหลอกไปหนึ่งดอกผมว่าแล้วว่าแม่งมาตัวนี้เว้ยผมรอสโมสรอยู่เมื่อกี้ ผมลุ้นอยู่เมื่อกี้ผมว่าแล้วแม่งต้องมาตัวนี้ว่าแล้วเมื่อกี้เลยไม่ค่อยเฮตัวล็อกมันเหมือนแบบมันมาให้คนอื่นเขาลุ้นอะแล้วแม่งก็หายไปอะไอ้เหี้ยเปิดแรงมึงอะเอามาทำไมวะ แล้วลั่นหน่อยได้ไหมอะ เฮีย โคตรมาโคตรมาโคตรมาทุกคน พี่ CB เยอรมนีมันต้องมาดริดสิวะมันไม่ใช่เลวงเลเวอร์หรือว่า อะไรเหี้ย ลูดิเกอร์มาหน่อยเว้ยเขาว่าหน้ามาร์กกรนอมาหน้าม้าอะไรอะ ลูดิเกอร์อะฟูเยอรมันลั่นที่ค่อยสมกัน100,000ต้องอย่างนี้หน่อยเนี่ยลูดิเกอร์600,000 ล้านเนี่ย ค่อยๆแบบลั่นๆอย่างนี้หน่อยทุกคนขอคนละ1ไลค์นะเพื่อนๆให้กับการเปิดครั้งนี้หน่อยแล้วกันนะขอคนละ1โป้งให้หน่อยแล้วกันพี่ๆนะครับหนึ่งโป้งหนึ่งโป้งให้ผมหน่อยเปิดได้ตัวแบบนี้ครับโอ้โหเติมเหมือนครับว่าลั่นขนาดนี้ผมว่าน้องบีอยู่ว่าน้องบีผ่านไหมอย่างเงี้ยตัวเนี้ยผ่านไหมถ้าหน้ามานะเป้ซาร่าไปละ เหลือ2ใบได้อยู่นะ ขอลั่นๆอีกสักใบแล้วกันนะเพื่อนๆ ถ้ามีให้ลุ้นลีกน่าจะมันตื่นเต้นดีจริง นะครับ มาทุกคน แพงสุดว่าผม ยังไม่รู้อะไปครับ2ใบสุดท้ายครับเพื่อนๆไปขอลั่นๆหน่อยแล้วกัน ตัวซ้ำปะเฮ้ยปาโชไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาเพื่อนมึงมาด้วยเนี่ย โอ้โหแม่งเอาเพื่อนมันมาว่ะทุกคนผมได้ทั้งปาโชแล้วก็เปาโลฮินกาปีเอเลยครับทุกคนคู่กองหลังของเอลกราดอร์ เลยครับผมเฮียมึงเอาเพื่อนมึงมาด้วยมึงไม่เอาแบบ ไซเซโดมาด้วยราคาแพงๆหน่อยวิลเลียมปาโชครับ ดีสุดตั้งแต่ดูคนอื่นมา100 ล้านยังยากหรอก่อนที่จะจากกันครับในการเปิด ไป เฮ้ย โอ้ยเหี้ย แม่งมาถูกเหี้ยโอ้ย โอ้ล่ำร้องเลยกูไอ้เหี้ยไม่มามาดริดวะ โอ้โหมันเขี้ยวว่ะปัปเป้มันตำแหน่งอะไรอ่ะทุกคนไอ้เหี้ยแต่ตุลามาโอเคอยู่โอเคอยู่แต่ว่าเสียดายว่ะมาแย่หนึ่งมาดีหนึ่งได้อยู่นะเอ้ยโอเคอยู่นะผมว่าเปิดรอบเนี้ย100,000อ่ะผมว่าผมโอเคนะถือว่าได้เอ็มได้อะไรอ่ะผมว่า ได้อยู่ครับโอ้ยเหี้ยเอ้ยคือแม่งมาถูกคอนเซปต์แล้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมึงไม่มามาดริดให้กูวะเสียดายว่ะ ST อะครับโอ้โหเซ็งเลยว่ะหมดแล้วใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ครับผลประกอบการครับ100,000 บาทรัฐบาลไทยครับหรือประมาณ9ประมาณเฮ้ยมีขายออกเนี่ยหูได้เอ็มเยอะเนี่ยเวียขายออกเนี่ย ตุลาขายออกครับตั้งต่ำได้เฮ้ยขายออกทุกตัวเลยนี่ออกไหมอันนี้ไม่ออกไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่ออกไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่ออก อันนี้ออกอยู่บาโชอ่ะเอ็มมันถูกครับเปอร์แรง โอโซโลนี่นี่ครับผลประกอบการครับนี่มีตัวพวกนี้ด้วย100,000 บาทผมถือว่ารอดนะ หมดแล้วดิน้องผมถือว่ารอดนะเพื่อนๆเพื่อนๆว่ารอดไหมทุกคน100,000 บาทผมว่ารอดอยู่นะ เชี่ยลูดิเกอร์มาครับทุกคนแม่งมารอดมาพาผมรอดเลยอะ อันโตนิโอลูดิเกอร์ครับมาครับดูในเกมกันเดี๋ยวเพื่อนๆวะเปิดเงินเสร็จแล้ว นี่ครับการ์ดมีน้อยมากนะเพื่อนๆดูดิการ์ดมีโคตรน้อยเลยอะการ์ดมีน้อยมากครับเพื่อนๆผมเปิดแบบนี้เลยกันเนี่ยแบบนี้เลยได้แบบ ลุ้นหน่อยแล้วกัน โอเคปะเปิดใบนี้แล้วกันเปิดเลยเฮ้ยมันโหการ์ดมันเต็มนี่หว่าไม่ได้นะเปิดแค่นี้พอเทียสมาโอ้โหเทียสไม่น่าออกว่ะมันเป็นการ์ดแบบรวมปีเลยนี่หว่าทุกคนโอ้โหเทียสออกก็บ้าแล้วมาเอาเป็นแก๊สมุลเลอร์เลยครับบาลงดอร์หรือซียูก็ได้ครับ ไม่มีไฟครับ มาใบนี้ เยี่ยมจะเกิดก็ต้องใบนี้ป่ะทุกคนเพื่อนๆ250 คน เราลุ้นหน่อยไหมเยี่ยมงั้นมันเร็วไปว่ะผมขอลุ้นหน่อยแล้วกัน10,000 เดียวอ่ะมีใบเดียวอ่ะขอเน้นหน่อยแล้วกันของงานแบบละเมียดหน่อยแล้วกันมาลุ้นหน่อยดีกว่าทุกคนมาเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมขอดูประเทศก่อนดีกว่าไหมหรือว่าไงลุ้นประเทศก่อนดีกว่าอ่ะใครพร้อมกดกล้าเขาหน่อยแล้วกันเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันพี่ๆนะครับผมจะลุ้นประเทศก่อนนะมา ขอเทียสมาก่อนแล้วกันนะ ใบละ10,000นะใบนี้ โอ้โหชาติ แม่งเกลือว่ะ เปิดเลยดีกว่าไหม โอ้โหมิลินโควิดซาวิดครับโอ้ชาติแม่งเกลือว่ะเพื่อนๆ โอ้โหชาติมาแม่งไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ เซอร์เกย์ครับผมโอ้โหผมเลยเปิดแม่งเลยหัวร้อนเศร้าอ่ะทุกคนนี่ครับก็ประมาณนี้ใบละ 10,000 บาทครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับฝากทุกช่องทางของผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ไอดีหน้าแล้วก็คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ